สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ที่ละหานทรายครับ บุรีรัมย์ เอาพายมาใส่ยันม่าร์อันนี้ครับ51ป้ายแดงครับ หน้าปีเด็ดปียัง
ปีเดือนกรกฎาจ้ะ
โอ้ยังไม่พอปี ยันม่านางรองครับนี่ พายมาใส่ครับ เจ้าแรกของ
พอค่ะ
ละหานทราย <laughs> รู้สึกว่าปีที่แล้วก็มีมาหลายคู่อยู่ แต่ว่าปีนี้ ที่ว่าใกล้บ้านที่สุดครับ แถวบ้านก็มีอยู่ แถวบ้านที่ประคำครับมีคนใส่อยู่ ประมาณเนี้ย
ทำไมมันไม่จบแบบไม่ขึ้นอะไร
โอ้ยเวลาไปใช้จริงๆมันดึงออกเลยล่ะ
<laughs>
อ๋อ
ต้องใส่ครับปีนี้ฝน ตก ฝนตกหนักแล้วนะเนาะ
ครับ ตกหนัก
ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วทำนาแห้ง
ตกแล้วตกมาท่วมเลยนะตกมาแล้วก็ อะไรไม่ได้เลย
เหรอตกแบบเหมือนกับอัดอั้นมานาน
จ้ะ จ้ะ
<laughs> ตกแล้วท่วม นี่ ประมาณนี้ครับ ปีนี้ฝนตกดีครับ ตกทั่วประเทศ
ตัวยางกี่ตู้ปันเธอ เดี๋ยวตัวยางกี่ตู้ปันเธอ
ไม่ก็ได้เราผมมีแท่ง
<laughs>
แท่งใกล้นั้น